สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้นะครับ มื้อนี้บ่าวว่าที่พาพี่น้อง FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน พามาเบิ่งงัวงามหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องนะครับผม สำหรับของดีที่เด็ดนะครับผม มื้อนี้มีให้ชมแบบเต็มอิ่มแน่นอนครับพี่น้อง มีทั้งเลือดนะครับ เลือดร้อย แล้วก็ลูกผสม สีแดงเข้มๆ ลูก 68 งัวท้องครับพี่น้อง งัวสาวน้อยด้านพุ้นก็มีนะครับผม มาอยู่ที่มาโนดฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวพูดจาทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มาโนดฟาร์มนะครับผม กะสวัสดี FC นะครับ ช่องลูกข้าวเหนียว แล้วก็ FC มาโนดฟาร์มนะครับผม มื้อนี้นะครับ กะมีที่เด็ดครับ มีเลือดร้อย มีลูกผสมงามๆนะครับ แล้วก็มีแม่ท้องสาวน้อยก็มีนะครับ งัว F1 F2 นะครับผม กะพิกัดอยู่บ้านสาบัวนะครับ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไผสิมากะจับ GPS มาโนดฟาร์มนะครับ ฮอดเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0955485871 นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรศัพท์นะครับผม แล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ มาโนดฟาร์มบราห์มันนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับผม
ครับผม เอาเบิ่งตัวใดก่อนครับผม
เอางัว F ก่อนก็ได้ครับ งัวสาวครับผม
เอางัวสาวงัว F ก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับ เอาราคาเบาๆก่อนครับ
นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวทางพี่น้องยังถาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับผม
ครับ อันนี้ที่เด็ดครับ ที่เด็ด
เอาที่เด็ดเบิ่งจนจบคลิปเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เบิ่งของดีที่เด็ดแน่นอน
ครับ
เอานะครับ มาเบิ่งงัวสาวเริ่มต้นคลิปนะครับเอาใจผู้งบประมาณบ่หลาย
ครับ
เปิดคลิปมาซะก่อน
ครับ
นะครับผม เอาตามงบประมาณ มื้อนี้มีงัว F เป็นงัวแม่สาว
ครับ
คู่หนึ่งเนาะ
คู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งนะครับผม F ใดครับผม
เป็น F1 F2 ครับ
ตัวน้อยนี่ F ใดครับ
F1 ครับผม
เอาเบิ่งตัวน้อย F1 ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของ
ตัวนี้เป็นลูกสาวออกฟอร์ดครับผม อายุ 1 ขวบนะครับผม
ลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ้ 604 อายุ 1 ขวบนะครับผม
ครับ มีใบให้
1 ปีนะครับ ใบ
ใบ F
เพดิกรีครบด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ ส่วนสูงอยู่ราวๆ
135 บวกครับ
135 บวก เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ 35,000 ต่อรองได้ครับ
35,000 บาท วัวสาว ครับผม ลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ้ 604 ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ จุดเด่นของเขาเป็นงัวลำตัวยาวนะครับผม เอาส่วนสูงโครงสร้างกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับ ชีทสวยนะครับ ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอา 30,000 กับอีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง มักสนใจ อยากจะได้นำมาโนดฟาร์มเพิ่นไปเลี้ยงก็ทักทายมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้สนใจนะครับ ราคานี่ต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เอาราคานี่ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
F1 พร้อมใบครับ
F1 พร้อมใบนะครับ
ครับ
ราคาต่อรองได้สำหรับผู้สนใจก็ทักทายมาได้สำหรับตัวแรกครับพี่น้อง
ครับ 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 นี่ครับงามๆเลย
นะครับ หลาย เอา F1 ไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
เอาตัวต่อไป
ตัวนี้เป็น F2 ครับผม
ตัวนี้เป็น F2
ครับ
นะครับ ลูกสาวของ
ลูกสาววีโก้ 2 ล้านครับ
ลูกสาววีโก้ 2 ล้าน ตัวนี้เป็น F2 อายุ
อายุ 20 กว่าเดือนครับ
นะครับผม ประมาณ 20 เดือน
ครับไอ้ฟันน้ำนมอยู่ครับผม
นะครับ ครับผม ส่วนสูง 100
145 บวกครับ
145 บวกพี่น้องนะครับตัวนี้ลำตัวยาว
ครับ
กล้องไม่ขีด หนอกสวยนะครับเป็นวัวเพศเมียที่นะครับ
ครับ
โครงสร้างดีครับพี่น้องนะครับ เบิ้งเส้นหลังเพิ่น นี่ครับพี่น้องให้ไล่ไปหาทางท้ายครับพี่น้องทางท้ายเลยนะครับท้ายยาว
ง่อย ยังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
ท้าย นี่ครับ งัวคู่นี่นะครับมาพร้อมกันนะครับยกคู่ไปกันเลยด้วยครับพี่น้อง
แต่ว่า ครับ ยกคู่ก็ได้ครับ
เอาตัว F2 นี่เปิดไว้ที่
เปิดไป49,000ต่อรองได้ครับ
49,000 บาทครับพี่น้องนะครับผม
ครับ เลี่ยมโตดีครับตัวนี้บอกเลย
เลี่ยมตัวดีพี่น้องนะครับตัวจริงผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นงัวที่ บ้านเฮาเอิญงัวส่งกองนะครับกองไม่ขีดเนาะ
ครับ
แล้วแต่ผู้มองแต่ว่าเพิ่นบีดออกมาได้ดีนะครับสายพันธุกรรมของเพิ่น
เลี่ยมตัวดี
เราก็เลี่ยมโตเส้นหลังไผหาแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
ในเกรดลูกผสมครับพี่น้อง F2 นะครับราคา 40,000 กับอีก
F2 9,000 บาทครับ
9,000 บาทต่อรองได้
พร้อมใบเพชร
นะครับผมเอาคู่กันเลยครับพี่น้องตัวทางหุ่น F1 30,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ F2 40,000 กว่าบาทก็ต่อรองได้ครับพี่น้อง
แม่นครับต่อรองได้ ยกคู่ราคาพิเศษครับ
เอานะครับหรืออยากได้ลูกผสมเพื่อกันแต่ว่าขอยกเกรดขึ้นมาเป็นพรีเมียมมาจากหน่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งเลยนะครับผมตัวนี่ก็ถือว่าเป็นนางเอกของคอกในคลิปมื้อนี้เลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับของน้องเจ๋งมาโนดฟาร์มครับพี่น้องเพิ่นมีของดีมาทุก EP ครับพี่น้องเบิ้งงัวสาวแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับ
ให้เบิ้งจากมุมไก่ซะก่อนนะครับเม็ดสีของเพิ่นดีนะครับ คลิปหูขอบดำโบดจัดนะครับตัวนี้
แม่นครับบวชเข้มๆเลยครับ
นี่ครับผม สวยๆเลยฟังนะครับผมเห็นหน้าแล้วผมคือพ่อเพิ่นแล้วนะครับมีอยู่ในใจแล้วนะครับผม เม็ดสีจังสี่นะครับพอไดครับผม
เป็นลูก KF68 พร้อมใบครับ
KF68 ครับพี่น้องนะครับเบิ้งความโบดนะครับเบิ้งหน้าเขา
ครับสาวฟันน้ำนมเด้อ ครับ
คลิปหูขอบดำหน้าสวยนะครับเม็ดสีดีนะครับผิวเนียนสะอาดเกลี้ยงเกลาครับพี่น้อง
ครับ
นะครับดูความสดของเขาตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
สาวฟันน้ำนมครับ
เอาส่วนสูงวัดแล้วได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
20 เดือน 147ครับผม
147นะครับพี่น้องให้เบิ้งเนื้อถ่ายเพิ่นนะครับป๊าดยังไม่ได้ใส่โผดโพ่ครับพี่น้องเต็ม นี่ครับกระดูกกระเดี่ยวไงครับเบิ้งครับคือพอเขาเลยนะครับตัวนี้ชีดลางก็สวยเป็นงัวที่ชีดสวยนะครับ
ครับ
แต่ต่างประเทศนี่ก็งัวชีดเกรดประกวดพุ่นละพี่น้องชีดแบบนี้ นะครับสำหรับผู้สนใจตัวนี้ก็ลูกผสมนะครับยังบ่ทันได้จดเอฟยังบ่ทันได้ตียังใดทั้งสิ้น
อันนี้พร้อมผสมนะครับเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์เรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
เอาสำหรับลูก KF68 ใครสนใจครับยกเกรดขึ้นมาจักหน่อยราคานะครับเปิดไว้ที่
ไผมักน้ำเปิดไป69,000ครับต่อรองได้ครับ
69,000 บาทต่อรองได้นะครับพี่น้องสาวสวยๆเลยครับพี่น้อง
มาเบิ้งเอานาคอก
ลูกสาวกาเลส K68
ก็ได้ ครับ
ขับรถมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องหญ้าหลายๆคือพ่ออยากหางัวมากินหญ้านะครับผมฝากไว้คลิปนี้เลยครับพี่น้องเอาทั้งที่เอาคุณภาพดีๆนะครับพ่อได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ลูกเต้าเขาออกท้ายถอดลงไปเฮาก็ได้มีพันธุกรรมดีๆไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้นะครับต่อยอดกันไป สำหรับของนี่ฟาร์มนี่เพิ่นหาได้ของดีแบบนี้มาครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
บ่มีด่างบ่มีแป้วครับ
เอานะครับ 60,000 กับอีก
9,000 บาทต่อรองได้ครับ
9,000 บาทต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมประกันตำหนิ
ครับ
ส่งแบบ VIP ฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ เบิ่งหน้าเขาสวยๆครับพี่น้อง กระดูกใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งทั้งขาทั้งท้ายครับ
บ่มีหม่องติเหรอครับงัวแม่นี่
เอาฟ้าวโทรครับ มักแล้วบ่ต้อง
ครับ
คิดนานครับพี่น้อง คอกนี่เพิ่นการันตีคุณภาพแน่นอน ตัวต่อไปเบิ่งอันไหนครับผม
เอาแม่สาวเลือดลอยเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวแม่ท้องไว้
เลือดลอยแล้วจะไปเบิ่งแม่ท้องสองตัวท้ายคลิปเนาะ
แม่นครับ เอาแม่ท้องไว้ท้ายก็ได้
ตัวนี้แม่สาวนะครับ
ครับ
สำหรับผู้เห็นลูกผสมแล้วยังบ่จุใจ ขยับขึ้นมาเบิ่งเลือดร้อยครับพี่น้องบาดนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ เป็นเลือดร้อยนะครับ ลูกสาวของ
ลอนโค 539 ครับ
ลอนโค 539 พ่อนี่นะครับ บ่าวว่าที่นี่มักนำเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นอยู่ในงานประกวดมีงัวตัวหนึ่งมาจากปราจีนบุรีครับพี่น้องนะครับผม เอาเพิ่นเอามากับเหลี่ยมนี่เฟรมนี่เคยไปถ่ายงานประกวดอยู่สุรินทร์พี่น้อง ติดใจลอนโคมาแต่พู้นครับว่าการส่งลูกของเขานี่มาดีครับ เบิ่งองศาท้ายครับพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับ ลอนโค 539 ไปปรับกระดูกได้ครับพี่น้อง หนังหนาพร้อมครับพี่น้องนะครับ เลือดร้อยนี่ เกรดย่างประกวดเลยแม่นี่นะครับผม ผมยังติดตาตัวที่ผมเคยเห็นอยู่สุรินทร์ มาเห็นแม่นี่แล้วกับลอนโคคือกันเป๊ะเลยนะครับ อายุเขาจักเดือนแล้วครับ
อายุ 20 เดือนเต็มครับ
20 เดือนเต็มครับ มาเบิ่งใบเพชรจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ลอนโคนะครับ 539 เป็นสายออสโตรแมนโซครับพี่น้อง 518/4 พ่อพันธุ์เบอร์ต้นของโลกเลยนะครับ สายรางนะครับผม สายรางเป็นสายนะครับผม อีเลฟเฟนนะครับ 30/29 นี่ครับพี่น้องนะครับผม เอาสายรางของแม่เขาเป็นงัวเฒ่าด้วยครับพี่น้อง สายรางเป็นงัวเฒ่านี่ใบเพชรดีกรีนะครับ สำหรับผู้อยากได้เลือดร้อยไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
147 ครับผม
147 พี่น้อง
ทอกันกับแม่ลูกผสมเลย
ท้ายใหญ่ๆนะครับผม ผมให้เบิ่งท้ายเขา อันนี้บ่ทันได้เต็มนะครับพี่น้องเจ๋งว่า
ครับ ทันได้เต็ม
ถ้าอาหารถึงนะครับ ได้กินเต็มที่ กระดูกมาแล้วครับพี่น้อง หนังย่นๆยังเติมได้อีกหลายครับ เนื้อท้ายนี่ยังเติมได้เต็มๆแบบตัวลูกผสมก็ได้ครับพี่น้องนะครับ อัดแน่นโดยพลังพันธุกรรม ลอนโค 539 สำหรับผู้สนใจอยากจะได้ไปเลี้ยง เปิดไว้หลายปานใดครับน้องเจ๋ง
เปิดไว้ 89,000 บาท ต่อรองได้ครับ
เลือดร้อยราคา 89,000 พี่น้องนะครับ เลือดร้อยราคา 89,000 ผมบอกเลยว่าราคานี้นี่พอเอาไปเลี้ยงอย่างคักเลยครับพี่น้อง เอา ตะกี้ผู้ฝันอยากเลี้ยงเลือดร้อย ตะกี้ต้องถือเงินกำไปอย่างหน่อยๆก็ต้องมี 200,000 นะครับผม
แม่นครับ
เอาแต่ช่วงนี้เป็นนาทีทองนะครับ น้องเจ๋งหามาได้แบบนี้ คุณภาพแน่นๆ สายพันธุกรรมเด็ดๆแบบนี้นะครับ ผู้กำลังตัดสินใจอยู่ฟ้าวโทรเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ คันว่าผมโฆษณาเกินจริงนะครับ ผมเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผม ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกระดูกกระเดี่ยวเขา เบิ่งพู้นนะ
กระดูก หนังหนาครับ
อุ้ย เบิ่งไกลๆแฮงจังครับพี่น้อง
งัวยังขาดอาหารนิดนึงครับ
ช่วงไหล่ก็ใหญ่เลย
ครับ
89,000 บาทครับ เลือดร้อยงัวสาว นะครับ รอนโค 539
ครับ
วัวอยู่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
บริการส่งฟรีเลยครับพี่ ส่งแบบ VIP เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บริการส่งแบบ VIP
VIP
ไกลๆ พูดคุยกันครับพี่น้อง
ครับ
เอานะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งวัวท้องครับผม ครับ เอาครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้วัวท้องครับพี่น้อง อยากได้งัวท้องนะครับพี่น้อง บาดนี้นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เฟรมใหญ่ๆ ยักษ์ๆ ครับ งัวท้องนะครับ นี่ครับ เป็นท้องสาวหรือท้อง
เป็นสองครับ สาวท้องแรกเลยครับ
เป็นวัวสาวนะครับ ท้องแรกนะครับ งัวสาวท้องแรกนะครับผม เอาออกมายืนให้เบิ่งงามๆ พี่น้องนะครับ นี่ครับ สวยๆ เลยนะครับ มากับโครงสร้างนะครับ วัดแล้วได้ร้อยเท่าไหร่ครับผม
150 บวกครับ
150 บวกนะครับ เป็นสาวท้องแรก โตเขาเป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นลูก KF31 ครับผม
ลูกสาวเจ้านะครับผม KF31
ครับ
สถานะตอนนี้ท้องกับ
ท้องกับช็อกโกแลต 4 เดือนกว่าครับ
ช็อกโกแลต UN 417 ได้ 4 เดือนกว่าๆนะครับผม
ครับ
ประกันท้องตรวจเซาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับผม
แม่นครับ
สำหรับงัวท้องเฮาก็สร้างความมั่นใจให้กันนะครับ ผู้ใดไปเลี้ยงก็สบายใจได้นะครับ หรือถ้าบ่สบายใจเอาหมอมาตรวจซ้ำอีกก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เพื่อความสบายใจสิได้นะครับ งัวน้อยจนฮอดมื้อคลอดนะครับผม 4 เดือนรับประกันท้อง
ครับ
นะครับ KF31 ท้องกับ
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต UN 417 นะครับ เปิดไว้ที่
เปิดไว้ 59,000 ต่อรองได้ครับ
59 ครับพี่น้องนะครับ ตั้งแต่โตเขาเพียวๆ ยังบ่ทันได้มีลูกนี่ก็ผมว่าก็เกิน 59 แล้วนะครับ งัวสูงใหญ่เด้อพี่น้อง 150 บวก
ใหญ่ครับ
เบิ่งตะหนอกครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังของเขา เบิ่งครับ เบิ่งความใหญ่
สาวท้องแรก
อุ้ย พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ แพนกล้องให้เบิ่งใกล้ปานนี้ เห็นเนื้อตนของเขาแล้วนะครับ ประกันท้องพร้อมนี่ครับพี่น้อง 4 เดือนนะครับ
ครับ
พันธุกรรม KF31 ในท้องเขากับช็อกโกแลต
ครับ
UNC 17 พ่อพันธุ์มาแรงทรงลูกกับเนื้อหนังโครงสร้างโดยเฉพาะเม็ดสีนี่นะครับ แดงบ่มีแป้วครับพี่น้องนะครับ ช็อกโกแลต UNC 17 นะครับ 59,000 บาทต่อรองได้นะครับผม ประกันท้องนะครับ ประกันไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับประกันตำหนิ ประกันท้อง
เอานะครับ ใครชอบ 31 นะครับ จูงไปกะรอเก็บผลผลิตเลยนะครับ สำหรับงัวท้องนะครับ เอาท้องแรกผ่านไป
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งท้องตัวที่สองครับพี่น้อง เอาตัวนั้นกับบ่แพ้กันนะครับ
ตัวนั้นแฮงใหญ่ครับ
ใหญ่ครับพี่น้อง สูงกว่าตัวนี้อีกนะครับ ผมว่ามีร้อย เกือบ 155 เกือบ
แม่นครับ 155 ครับ
155 ได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งต้นโตของเขาครับตัวนี้
ครับ
เอา
ตัวนี้ก็เป็นลูก KF31 คือกันครับ
ตัวนี้ก็ลูกสาวเจ้า KF31 นะครับ ท้องเรียบร้อย
แม่นครับ
ครับ ท้องก็พอได้ครับผม
ท้องกับ CT 31/1 ครับผม
CT 31/1 เจ้าจงอางไฟเนาะ
แม่นครับ
ท้องกับจงอางไฟนะครับ รับประกันท้อง อันนี้คือลูก 31 นะครับพี่น้อง
ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง 2 เดือนครับ
2 เดือนเซาเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ อันนี้ขายลูกมันออกนะครับ นมมันเลยไข่
นะครับผม อันนี้คือเพิ่นแบ่งลูกออกไปแล้ว
ครับ
นะครับ มี FC เพิ่นมาเอาแต่ลูกสาวเขาไปเลี้ยง ก็เลยเหลือแม่นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ท้อง 2 เดือนกว่า
ครับ
ประกันท้องเจ้าจงอางไฟตรวจเซาเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ เต้านมยังไข่อยู่พี่น้อง เพิ่งแยกลูกไปนะครับ เอาประกันท้อง
ครับ
นะครับ ส่วนสูงประกันให้ร้อยเท่าไหร่ครับ
155 ครับ
155 ครับพี่น้องนะครับ เบิ้งนะครับ พัวหางเหลี่ยมตนเหลี่ยมโตดีนะครับ อันนี้ก็ลูก 31 นะครับพี่น้อง แต่ว่าในท้องคือลูกที่สองเนาะ
แม่นครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้ 55,000 ต่อรองได้ครับ
50,000 กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม บืนมาถง 59 ก็เอาแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับ
ลูก 31 คือกันนะครับ ในท้องกับเจ้าจงอางไฟ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ ถือว่าเป็นสายนอกคุณละพี่น้อง เจ้าซีที 3 เท่าไหร่ครับ
31/1 ครับ
31/1 ครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้สนใจ เอาสองท้องนะครับ มักท้องนี่ 55,000 เนาะ
5,000 บาท ครับ
เอามักท้องสาว 59 ลูก 31 คือกันครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ สวยๆ จากมาโนดฟาร์มนะครับ มักตัวใดทักทายมาได้
ครับ
หรืออยากจะเอาไปทับเอานะครับ อยากจะเอาไปผสมเอา
งามครับ
นะครับ ชอบสีเข้มๆ เหลี่ยมโตลึกๆ หนาๆ นะครับผม
งามงาม
แบกเนื้อมาเต็มโตเลยครับพี่น้อง ตัวนี้แหละครับ ลูกกาเลต KF68
ครับ พร้อมทับเด้อครับนี่
เอา 60,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ย พี่เราผมเห็นเนื้อท้ายแล้วอ่อนซ้อนนะครับ คิดพ้อเฮาเบิ่งคลิปงัวเมืองนอก ย่างอยู่ในสวนหญ้าพี่น้อง เบิ่งเนื้อเขา
เนื้อดี
ฟ้าวโทรมาครับพี่น้อง ครับ มักสนใจนะครับ หรือนะครับผมในหัวคิดไว้แล้วว่าอยากได้เลือดร้อย ตัวนี้นี่ครับผมตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ลูกร่อนโค 539
แม่นครับ
80,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทครับพี่น้อง งัวสาวเอาไปทับเอา ผมว่าอีกบ่กี่เดือน บ่เกิน 3 เดือนเป็นสัตว์แน่นอน
แม่นครับ
นะครับ อีกบ่เกิน 3 เดือนได้จับสัตว์ได้ผสมแน่นอน
เพิ่นนี่ 21 เดือนเป็นสัตว์แล้วครับนี่
เอากระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
สนใจทุกโตเบอร์โทรผมขึ้นให้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
งบบ่หลายแต่เบิ่งคลิปแล้วมักนำขยับขึ้นมาฮอดตรงงามๆบ่ไหว
ครับ
นะครับ แต่ตัวนี้ก็บ่แพ้กัน ตามงบประมาณคือกันครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สวยครับ
F2 นี่ครับ
ตัวนี้สวย
ผมก็ว่าบ่แพ้คือกันล่ะพี่น้องนะครับ ในงบประมาณ 40,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาท F2 ครับ ลูกสาวพ่อใดก่อนครับ
ลูกสาววีโก้ 2 ล้านครับ
วีโก้ 2 ล้านครับพี่น้อง
ครับ
ใหญ่ยาวบ่แพ้กันกับเลือดร้อยเด้อครับพี่น้องตัวนี้
แม่น เบิ่งใส่กันเลย
จริงพี่น้องอาจจะว่า เอ้านะครับ งบบ่หลาย
ครับ
ผมเชียร์เอาตัวนี้ครับ
ครับ
เผลอๆสิแถมตัวนี้ไปนำนะครับ
ครับ
บืนจักหน่อยได้คู่เลย เพราะว่างัวสองตัวนี้มาจากคอกเดียวกัน เอาตัวนี้เป็นลูกของออกฟอร์ดโลโจ
แม่นครับ
604 30,000 กับอีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับพี่น้อง
เอาจังซี่ครับ คู่นี้ถ้าไผยกผมเอา 75 รวมส่งให้ครับ
75 รวมส่งกันไผเอาคู่นี้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาครับผมก่อนปิดคลิปครับพี่น้องนะครับผมหลังจากเบิ่งงัวตัวเมียแล้วนะครับ ท้ายคลิปมื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้อง ให้เบิ่งเหลี่ยมตนซ้ำโตซะก่อนนะครับ ปานเส้นบรรทัดดีดไว้พี่น้อง งัวผู้ตัวนี้นะครับผม ลูกชายพ่อใดครับผม
ลูกชาย HK 433 ครับ
ลูกชายของ HK 433 นะครับ ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ 3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่าพี่น้อง ให้เบิ่งเส้นหลังเบิ่งความยาวของเขานะครับ ไผหาพ่อพันธุ์นะครับ เอาไว้ทับนะครับ เอาไว้พัฒนานะครับผม เอานะครับ ก็ติดต่อมาโนดมาได้เด้อครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้ เอา เป็นงานเรียบร้อยเนาะเก่งเนาะ
ไอ้จับใส่ได้หรือว่าสิปล่อยคุ้มฝูงได้ครับ
จับใส่ได้ปล่อยคุ้มฝูงก็ได้ครับพี่น้องลูกชาย
ครับ
SK 433
ครับ 3 ปีกว่า
ผม เป็นงานเรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวนี้ ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
155 บวกครับ
155 บวกไปหา 160 เด้อครับพี่น้อง จุดเด่นของพ่อนี่นะครับผมก็คือนิสัยเชื่องนะครับ นิสัยเชื่องนะครับ สีดีนะครับผม เอาไว้ปรับโครงสร้างลำยาว มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงใส่มาหลายปี อยากจะเปลี่ยนนะครับผม อยากจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์นะครับ ในฟาร์มในฝูงนะครับผม เริ่มเลือดชิดแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไว้ถ้าเลือกนะครับผม ไว้ถ้าเปลี่ยน ราคานะครับน้องเก๋งเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 79,000 ต่อรองได้ครับ
79,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอาไปรับจ้างผสมจริงก็ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ให้เบิ่งนะครับ ชีทสวยนะครับ เอาองศาดีครับพี่น้อง ไข่ดำสองใบเสมอกัน เบิ่งทางท้ายครับ คอขาดีนะครับ คอขาหลังดี ไข่สวยเด้อครับพี่น้อง ไข่สองใบเสมอกัน ท้ายใหญ่นะครับ เอาไผที่สนใจหาพ่อพันธุ์ไว้ถ้าคุ้มฝูง ลูกชาย SK 433 ตัวนี้เป็นลูกผสมเนาะ
เป็นลูกผสมครับ
เอานะครับผม ราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดไว้ที่
79,000 ต่อรองได้ครับ
79,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอาฝากไว้จากมาโนดฟาร์มด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ราคายังต่อกันได้สำหรับผู้สนใจนะครับ นิสัยดีๆ เชื่องๆ แบบนี้ เอาไปเฮ็ดผสมจริงก็ได้ คุ้มฝูงก็ดีครับพี่น้อง ผู้เอาไปเลี้ยงก็ปลอดภัยนะครับผม นิสัยบ่ดุบ่ฮ้ายนะครับ แบบนี้แหละครับ สายพันธุกรรมดีๆ แบบนี้จากมาโนดฟาร์มมีให้ตลอดครับ ไผมักงัวผู้ทักทายมาได้ครับผม เอาฝากไว้ครับพี่น้อง 75 รวมส่ง ทักทายมาได้ โทรมาหาน้องเจ๋ง เบอร์โทรเบอร์ไหนก็ครับ
เบอร์โทรนะครับ 0955485871 นะครับ หรือว่าไผบ่สะดวกโทรมาสิแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม
ครับผม
หรือว่าไผบ่สะดวกก็ติดต่อทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับ มาโนดฟาร์ม บามานะครับ ทักแชทเข้ามาได้นะครับผม
ครับผม
หรือสิมาเบิ่งตัวจริงนะครับ ก็จับ GPS มาโนดฟาร์มฮอดเลยนะครับ อยู่บ้านสาบัวนะครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ในตัวอำเภอเลยครับผม
ครับผม
ครับ
เอาของดีมีคุณภาพ ช่วงบรรยากาศครึมๆ คันเป็นแดดนี่ครับพี่น้อง สีแป๊ดก็ดีครับ พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนรินปล่อยๆ นะครับ เห็นหญ้าเขียวๆ อยู่นำเดิ่นเฮียนเดิ่นสวน อยากจะหางัวไปกินหญ้าดีกว่าตัดถิ่มแห้งถิ่มเสียดายครับพี่น้อง เบิดหน้าหญ้าก็จั่งขายออกก็ได้งัวช่วงนี้พอเก็บพอเอาเข้าเลี้ยงในคอกในฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ
เอาสำหรับพี่นี่ขอบคุณน้องเก๋ง ขอบคุณที่ทุกท่าน
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ของดีมีคุณภาพจากมาโนดฟาร์มนะครับ ติดตามได้ที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน
ครับผม
นะครับ ผมจะลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ